กระเป๋าตังค์ ทำไมเป็นกระเป๋าตังค์แต่งตัวเราอ่ะ นี่แต่งตัว
ไม่เป็นไร
เดี๋ยวยายจะไปซักให้ก่อน
ตอนนี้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 เย้ ตอนนี้
กินข้าวก่อน
เดี๋ยวจะชื่อก็ No Baba How did I No Baba Open your mouth.
ละเล็ก
คุณหมอค่ะ
คุณหมอค่ะ
คุณหมอชื่ออะไรคะ
คุณหมอหนูคือ
ถ่ายคลิปเหรอ
คุณหมอชื่ออะไรคะ
คุณหมอชื่อ
ถ่ายคลิปเหรอ
คุณหมอฉีดยาค่ะ
คุณหมออะไรคะ
พ่อถ่ายคลิปเหรอ
ปานค่ะ
อันนี้ชื่ออะไรคะ
นี่ที่น้องค่ะชื่อพี่ฟ้าโรงพยาบาลค่ะ น้องโรงพยาบาลค่ะ
ฟ้าพี่เต็มฟ้า
โรงพยาบาลค่ะไม่ใช่โรงพยาบาล
พ่อ
มีด้วยเหรอ
พ่อถ่ายคลิปเหรอ
อันนี้โรงพยาบาลนี่นะ พี่ฟ้าชื่อโรงพยาบาลค่ะน้องที่